ใครอยากช็อปได้เงินคืนต้องโหลดลิ้งแอปนี้ไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ พ.ร.บ.รถทุกชนิด ซื้อจ่ายทุกอย่างในชีวิตประจำวัน คุณจะได้เงินคืนฟรีๆ ไม่เชื่อลองโหลดลิ้งแอปนี้ไปใช้จ่ายคุณจะติดใจจริงๆค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อแต่หลานเราได้มาทุกอย่างที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เราเลยเชื่อและโหลดลิงก์แอปนี้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทุกอย่างได้จริงๆค่ะ คุณไปเที่ยวบิ๊กซี โลตัส ลาซาด้า ช้อปปิ้งในนั้นก็ได้เงินคืนฟรีๆค่ะ เลยอยากบอกต่อค่ะ